รักเมียก็ต้องทำ เวียร์ ศุกลวัฒน์เผยชีวิตหลังแต่ง แฟนคลับเห็นแล้วยังต้องแซว ล่าสุดชีวิตพ่อบ้านต้องทำทั้งหมดแล้วจ้า เป็นพ่อบ้านเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับพระเอกซุปตาร์อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เพราะหลังจากการแต่งงานกับสาวสวยนอกวงการอย่างวิกกี้ ก็ดูเหมือนว่าชีวิตนั้นจะแฮปปี้สุดๆ และในตอนนี้ก็ยังขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งอีกด้วยจ้า โดยล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านของเวียร์ได้โพสต์ภาพขณะที่กำลังนั่งอยู่บนรถพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า สายพ่อบ้านหมาเป็นหวัดพาหาหมอแวะเอาผ้าไปซัก รับผ้ากลับบ้าน แวะออกกำลังกาย เย็นไปถ่ายงานต่างจังหวัด นี่คือหนึ่งวันของลุงครับ ฮ่าฮ่าฮ่า love you วิกกี้ หลังจากนั้นวิกกี้ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า Love and miss you too ค่ะ เดี๋ยวมีประชุมเสร็จแล้วมารับไม้ต่อนะคะ ขับรถปลอดภัยนะคะ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ยิ้มที่ละลายแล้วป่าป๊าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สรุปทุกสิ่งคือรักภรรยามากค่ะ ภารกิจแน่นมากค่ะ อะไรคือการลงท้ายด้วยการบอกรักภรรยา